สวัสดีครับ ผมนายเดชาคำสมุทรผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย จัดการศึกษาทางด้านอาชีวเกษตรมาตั้งแต่สมัยปีพ.ศ. 2518 ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ตลอดจนจัดการศึกษาในระดับปริญญาตรีสาขาพืชศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย จัดการเรียนการสอนโดยสร้างความร่วมมือกับสถานประกอบการในพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายหรือจังหวัดใกล้เคียง เพื่อที่จะให้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบสถานสมรรถนะ โดยที่ทางสถานประกอบการก็จะมาร่วมในการจัดการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษา ตลอดจนเกษตรกรที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้ในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย ก็ได้นำเทคโนโลยีในเรื่องของการสื่อสาร IoT หรือ Internet of Things เข้ามาใช้ในการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนักศึกษา ได้เรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอนทางด้านวิชาชีพทางด้านเกษตร ที่จะให้ทันสมัย ซึ่งในกระบวนการเรียนการสอนต่างๆ นักเรียนนักศึกษาก็จะได้เรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสถานศึกษาที่ใช้ในงานฟาร์มต่างๆ เช่น โครงการผลิตข้าวแบบครบวงจร ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพะเยา ตลอดจนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ใหม่ที่เรากำลังศึกษาทดลองอยู่ในปัจจุบัน อีกทั้งงานฟาร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงผลิตแปรรูปนมที่ปัจจุบันก็กำลังประสานความร่วมมือกับทางบริษัทที่จะเข้ามาลงทุนในการเปิดโรงนม ส่วนในเรื่องของทางด้านพืชศาสตร์ทางวิทยาลัยก็ได้มีการประสานความร่วมมือกับบริษัทเอกชนที่จะเข้ามาศึกษาในเรื่องของพืชสมุนไพร เช่น กัญชง กัญชาที่จะสามารถดำเนินการได้ จนทำให้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย เป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านอาชีวศึกษา Excellence Center ทางด้านสาขาพืชศาสตร์ ปัจจุบันวิทยาลัยมีบุคลากรทางด้านอาชีวเกษตรที่พร้อม และก็จะได้รับการสนับสนุนจากทางหน่วยเหนือ หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งวันนี้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายมีความพร้อมที่จะจัดการเรียนการสอนให้มีความทันสมัยให้กับผู้เรียนก็คือนักเรียนนักศึกษาตลอดจนเกษตรกรที่มีความสนใจทางด้านวิชาชีพทางด้านการเกษตร ในโอกาสนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ผ่านไปยังผู้ต่างๆ ได้รับรู้ว่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายจะพยายามพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ให้มีความทันสมัยก้าวทันกับสถานการณ์ในปัจจุบันขอขอบคุณครับ
ค่ะ จุดเริ่มต้นในการพัฒนานะคะของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงราย ในการนำ IoT มาร่วมในการจัดการเรียนการสอนในแผนกวิชาพืชศาสตร์นะคะ หรือแผนกวิชาอื่นๆ ทางด้านการเกษตรนั้น เริ่มต้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 ค่ะ ทางวิทยาลัยของเรานะคะ ได้เข้าร่วมโครงการเกษตรก้าวหน้านะคะ ตรงนั้นเองค่ะเป็นจุดเริ่มต้นในการนำนักเรียนนักศึกษา และคณะครูอาจารย์ของเราเข้าร่วมฝึกอบรมณมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ และหลังจากนั้นเป็นต้นมานะคะ ก็ได้มีแนวคิด ได้มีการนำ IoT ต่างๆ มาใช้ในด้านการเกษตรเพิ่มมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นในปี 2563 นะคะ เราก็ได้มีโอกาสดีๆ จากโครงการแคทเพาะพันธุ์ดีค่ะ โดยบริษัท กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนนะคะ ได้นำโครงการแคทเพาะพันธุ์ดี โดยการนำ IoT ต่างๆ มาใช้ในภาคการเกษตรนะคะ มาติดตั้งในโรงเรือนนะคะ ด้านหน้าบริเวณวิทยาลัยของเราค่ะ โดยโครงการดังกล่าวนะคะ ได้นำ IoT ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มทางด้านการเกษตร มาเพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้ ชุมชนได้เรียนรู้ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของครูและนักเรียนนักศึกษาด้วยค่ะ และนอกจากทาง Cat Telecom แล้วนะคะ เรายังได้รับความกรุณาจากทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ในการติดตั้งระบบ IoT สำหรับสมาร์ทนาข้าวนะคะ เราเรียกว่าระบบแปลงนาข้าวอัจฉริยะนะคะ เป็นระบบเปียกสลับแห้งค่ะ ซึ่งในการดำเนินงานนี้เองนะคะทำให้นักเรียนนักศึกษาและคณะครูของเราได้เรียนรู้การใช้ IoT เพิ่มขึ้นนะคะ ระบบเปียกสลับแห้ง คือระบบการใช้น้ำนะคะ ในการควบคุมในการให้น้ำในนาข้าวนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ปริมาณน้ำในนาข้าวเป็นไปตามระยะการเจริญเติบโตของข้าวค่ะ และนี่คือตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆนะคะสำหรับการใช้ IoT ในภาคการเกษตรของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมนายจักริด หงศรีครับ
ดิฉันนางสาวมุทิตาเซ่เฮอค่ะ
วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการควบคุมระบบน้ำอัจฉริยะในแปลงขนาดใหญ่ครับ
ระบบการควบคุมบริหารจัดการน้ำอัจฉริยะในแปลงใหญ่ ซึ่งสามารถตรวจสอบคุณภาพของสภาพแวดล้อมในแปลงเกษตร และมีระบบการผันน้ำเข้าแปลงเกษตรจากการวัดระดับน้ำในแปลงเกษตรด้วยระบบเซ็นเซอร์ ซึ่งกระบวนการบริหารจัดการน้ำอัจฉริยะเป็นระบบที่มีการจัดการและควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน สามารถตั้งค่าหรือกำหนดความต้องการของน้ำในแปลงเกษตร ทั้งรูปแบบอัตโนมัติและแบบแมนนวล
ค่ะ โดยระบบจะทำการวัดระดับน้ำในแปลง เพื่อส่งค่าระดับน้ำไปยังเซ็นเซอร์ เมื่อระดับน้ำอยู่ในสถานะที่ต่ำกว่าที่ระบบได้กำหนดไว้ ระบบการผันน้ำในแปลงใหญ่ก็จะทำงานอัตโนมัติทันที เพื่อเพิ่มระดับน้ำในแปลง โดยการใช้พลังงานกำลังไฟฟ้าที่ได้รับจากระบบพลังงานแสงอาทิตย์ หรือพลังงานโซลาร์เซลล์ที่เก็บบรรจุไฟฟ้าในรูปแบบชาร์จเจอร์ในแบตเตอรี่ และนำมาใช้ในระบบบริหารจัดการน้ำแบบอัจฉริยะค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะดิฉันจะมาแนะนำโรงเรือนเพาะปลูก IoT ของเราค่ะ ค่ะ โดยโรงเรือนเพาะปลูก IoT ของเรานะคะ มีทั้งหมด 2 ระบบด้วยกันค่ะ ระบบแรกนะคะ ระบบ MC Controller ค่ะ ค่ะ ระบบนี้นะคะจะเป็นระบบที่เก็บข้อมูลหน้าฟาร์มค่ะ และระบบที่ 2 นะคะ ระบบ IoT ค่ะ ซึ่งระบบนี้นะคะเราสามารถเก็บข้อมูลได้ทางแอปพลิเคชันค่ะ
MC Controller โดยในโรงเรือนของเราจะทำการควบคุมอุณหภูมิและความชื้น ในการทำงานของระบบควบคุมอุณหภูมิ ใช้ระบบ MC Controller ในการอ่านค่าอุณหภูมิ แล้วนำมาส่งให้กับหัวพ่นหมอก เปิดปิดลดอุณหภูมิ โดยทั่วไปพืชจะเจริญเติบโตในอุณหภูมิ 35-36 องศา เราจึงตั้งค่าอุณหภูมิไว้ที่ 35 องศา แล้วตั้งปิดการทำงานที่ 34 องศา ในตัวกล่องควบคุมประกอบไปด้วย เบรกเกอร์ ใช้ในการตัดต่อการทำงานของกล่อง timer ใช้ในการตั้งเวลาของน้ำหยด Pneumatic Overload ใช้ในการตัดต่อการทำงานของปั๊มน้ำ LED หลอดไฟแสดงสถานะ สีเหลืองแสดงสถานะ Overload เมื่อปั๊มน้ำทำงานหนัก สวิตช์ควบคุม 3 ทาง ใช้ในการเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ
กล่อง IoT จะสั่งการโดยมือถือ และทำงานอัตโนมัติโดยควบคุมซอฟต์แวร์ความชื้นของดินในแอปพลิเคชัน โหมด Auto จะควบคุมวาล์วน้ำหยดตามความชื้นที่เรากำหนดในแอปพลิเคชัน โหมด Manual สามารถเปิดปิดได้โดยตัวควบคุม มีตัวแสดงสถานะความชื้น และมีกราฟเก็บข้อมูลระหว่างวัน
ค่ะสำหรับกล่อง IoT โดยการควบคุมผ่านแอปพลิเคชันของเรานะคะ ขั้นตอนการดาวน์โหลดแอป Blynk นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ดาวน์โหลดแอป Blynk ได้จากทาง Play Store และ App Store นะคะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ พอดาวน์โหลดแอป Blynk แล้วล็อกอินด้วยอีเมลค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เข้าระบบด้วยรหัสของระบบโรงเรือนที่เราตั้งไว้นะคะ และขั้นตอนที่ 4 ค่ะ สามารถเริ่มต้นการใช้งานได้เลยค่ะ ค่ะ และเราจะมาดูการควบคุมระบบในแอป Blynk กันนะคะ ระบบแรกนะคะ ตัว slider นะคะ คือตัวปรับความชื้น และตัวที่ 2 นะคะ ตัวเกจนะคะ คือตัววัดความชื้นในดินค่ะ ถ้าความชื้นในดินต่ำกว่าที่เรากำหนดนะคะ ระบบก็จะทำงานอัตโนมัติค่ะ ตัวที่ 3 นะคะ ตัว button นะคะ ตัวเปิดปิดการทำงานอัตโนมัติค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ ตัวกราฟนะคะ ตัวเก็บความชื้นระหว่างวัน ซึ่งเราสามารถดูความชื้นในแต่ละวันของเราได้ค่ะ